สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปถิ่นสวรรค์มื้อนี้น้ำฝนกับสาวดอนนะพี่น้องให้สาวดอนเป็นมือกลองให้ <laughs> น้ำฝนสีมาเจ็บเมืองกระซ้อพี่น้อง หมูก็เมืองกระซ้อพี่น้องสีเจ็บเมื่อเฮ็ดบักม่วงกวนพี่น้องแล้วก็สิเมื่อให้พี่น้องเบิ่งเลยว่าบักม่วงกวนเป็นอะไรพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะเก็บม่วงกระซ้อกัน
สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดียามเช้าๆปลุกน้ำพ้นแต่หาม่วงพี่น้อง <laughs> สิพากันมาเก็บหมักม่วงเพราะว่าฤดูนี่ก็เป็นฤดูอันหมักม่วงกระโซเนาะฤดูของหมักม่วงหมักม่วงมันหลายนะเฮาก็เลยสิเก็บหมักม่วงไว้ใส่ตู้เย็นไว้พอได้กินยามมัน
ม่วงซ้อ
ยามมันเบิดหมักม่วงอะนะพี่น้องพอได้เอามากินเนาะ
ไอ้กินกับข้าวพี่น้องแซ่บ
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องป้าบรรยากาศยามเช้าอยู่ทงหน้าเด้อนี่เด้อพี่น้องนี่
ตรงหน้าตรง
มาเก็บหมักม่วงของอัน ชาวบ้านอยู่ในบ้านห้วยเลยพี่น้องอยู่ทงหน้าของเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็บ่ได้เสียดายดอกไผอยากได้ก็มาเก็บเอาถามว่า
ไปเรื่อย
มาท่านงัวเนาะ
พี่น้องมองปลอกปลอก
<laughs> บางทีอ่ะ งัวกินก้อนแล้วก็เบิดบ่ได้จักหน่วยเดี๋ยวมาเบิ่งนํกันเลยพี่น้อง มึงแน่น้ำหมอกมื้อนี้ครึ้มครึ้มเมื่อวานนี่ฝนตกมื้อนี้เพราะว่าเขาป่าแน่มึงเนี่ยพี่น้องมึงแน่ น้ำหมอกครึ้มอยู่ จักสิแม่นน้ำหมอกแดดหรือน้ำหมอกฝนเนาะนี่เฮาแน่ไปเฮ็ดหมอกคนหัวอยู่พี่น้องมึงแน่บรรยากาศยามเช้าอากาศดีดี โอ้สะพ้นถือกระตาแลนไปเลย เอาจักกระตาหนึ่งกับพ่อแล้วเนาะเฮาเฮ็ดไปมันได้ประมาณสองโลพ่อพ่อได้กินอยู่เพื่อนเลยพี่น้องเลย ป้าม่วงจานพานอยู่มึงแน่
อ้าวมือน่ะ
ฮะบวกเย็บอยู่บนน่ะมันเปื้อนที่มาเก็บแต่มันหล่นใหม่พี่ไหม เดี๋ยวมึงแน่เนาะพี่น้องเนาะมึงแน่ไล่ไล่มึงแน่เก็บเอาตัวมันหล่นใหม่นี่แหละนี่
เก็บตกน้ำพ้นแล้ว
นี่ เก็บซอยน้ำผลได้ซ้ำกระตาหนึ่งเนี่ยกับพ่อเลยพี่น้องเพราะว่าอยู่เฮือนเฮาก็มีแล้วมือก้อนๆน้ำพุนเพิ่นก็ไปเก็บมาแล้ว
น้ำพ้นตาคนเก็บพี่น้อง
<laughs> ฝนตกดินกับบ่อยู่เพิ่นว่ามื้อวานบ่หรือมื้อใด
มือ
มื้ออัน
มือเสื่อน
เออมื้อซื่นเนาะสองมื้อขึ้นหลัง
มาเก็บกับหมูพี่น้อง ตากฝนมาเลย
มื้อนี้เฮ็ดก็ส่งสิออกได้แต่ว่าเฮาบ่ได้มาเก็บเฮ็ดได้ทุกคนมื้ออื่นเฮาจังสิมาเก็บเฮ็ดเนาะ
เรามาเก็บสวน
ก็มาเก็บเฮ็ดแถวเราแถวนี่แหละพี่น้อง แถวเราทั้งหนานี่เนาะที่เฮาแนมเห็นนี่แหละ
อืมหมุนชัด เพราะเนี่ยอ่านตั้งนานอยู่ใช้ข้าวเหลือแหละ
บ่
เราเอาหัวไว้ให้กระสอบหนึ่ง
ไป เออ
มันเป็น เละเน่าเวอร์ไม่ได้ฟัน
โอ้ยเราบ่เราก็ให้งัวกินแล้ว แน่ตกแหละ
สดๆหอนพี่น้อง
ปุโล มันหล่นได้นี่แหละมันสิหวานเวลาเฮาเฮ็ดนั่นหมักม่วงกวนมันก็สิประหยัดน้ำตาลลงไปอีกเนาะ
แม่นค่ะพี่น้อง
ถ้าเฮาขึ้นซันโอ้ยเอาไปบ่มไว้สองสามวัน เอามาบ่มไว้สองสามวันผู้ดี
พี่น้องเอ้ยคนผ่านแค่พี่น้องหลายเกิน กระตาหนึ่งกับพ่อได้พี่น้องน้องเพิ่งเก็บเหมือนแล้วกระตาหนึ่งแหละ กระตานี่แหละ หมักจ้องก้องแจ้งอ่ะ นะ
กระตาหน่อยๆนึงก็นัก
<laughs> นักง่วงพี่น้อง ขึ้นสั้นเลยได้กลัวปะจ๊ะ
โอ้ยบ่ขึ้นดอกยานตก บีบขันหมากมันแข็งก็บ่เอาเด้อ มันเดี๋ยวๆสองหน่วยทั้งนั้น
มันใช้หน่อย
เมื่ออะไรก็ลงมือเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเนาะวิธีซะดอยกับน้ำพุดกระดกม่วง <laughs> ตักสีแสะหรือบ่แสะกันลองมาเบิ่งกันพี่น้อง
อ่าสบายดีอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะหลังจากไปเก็บมะม่วงมาเนาะมะม่วงเฮาก็ได้อยู่สองกระตาพี่น้องตอนนี้เฮาก็
สบายดี พี่น้อง แม่น ต้องกับตาพี่น้อง
กำลังสิอัน ปอกเนาะ
มาปอกเปลือกออกพี่น้อง
ปอกแล้วก็ขูดเอาเนื้อมันน่ะพี่น้องแล้วเฮาก็สิเอามากวนเนาะแต่ตอนนี้พักก็ใส่ส้มมือแล้ว
แม่น สมือป้องกันโรคโควิดพี่น้อง
บ่แม่นส้มมือเฮาใส่เพื่อบ่ให้มันน่าเกลียดนะพี่น้องแน่เบิ่งเนาะเอาจังได๋เฮาเอาแต่มือแล้วมันสิแน่มันสิน่าเกลียดเดี๋ยวใส่ส้มมือก่อน
<laughs> แบบเพศแบบว่าบ่ให้มันเปื้อนพี่น้อง แม่น น้ำพุใส่แดดพี่น้อง
อ่ะจัดการเลยลงมือเลย
ลงมือพี่น้อง นะครับ
กำลังลงมือพี่น้อง
เราคนมือ
เห็นอยู่บ่ทุกคน เห็นอยู่เนาะ เห็นได้ไหนพ้นเห็นได้ไหนพ้นเห็นได้ไหน
นี่แหละ
เออสบายอยู่น้ำพ้นนี่บ่เคยเห็นได้พี่น้องนี่เด้นี่นี่เนาะ เนาะง่ายบ่ ง่ายนะนี่นี่เนาะ สอนเพิ่นก่อนนะก่อนเพิ่นสิเป็นได้พี่น้องเอ้ยใหญ่ซื่อๆเฮ็ดยังบ่เป็นนี่หน่อยแดกมันบอกบ่จะเป็นตอนนี้ตัวนี้ก็เอาไป
อ่ะ
เอาใส่หมอนพี่น้อง
เกี่ยวแล้ว
ในมันนั่นแน่ ทิ้งไว้เดี๋ยวมันเวลาคุยกัน
มันสมได้หรอกม่วงตัวนี้มันบริสมมันหวานๆน่ะ เออ ตัวตัวเป็นหมากก็มี ตัวหวานๆก็มี มันแม่นหมักม่วงกระซอนนี่นะ
ม่วงกระซอบ่ลูก
เออแต่ตัวนี้มันสมตัวนี้แม่
โอ้ม่วงกระซอ น้องท้าว่าหมักม่วงกระซอเพิ่นว่าหึ
แม่ อ้าตัวนี้มันสมกระบอกแม่ก็ลูกกระเปลืองมันนะก็เอาไว้ยัดโบ
อืมตัวนั้นมันโสม บ่โอ้ย
เออ
ปาดหัวมันมาพุ่นปาดหัวมัน ปาดได้บ่ไหว
พอแล้วเอาไว้
ตอนนี้จุเฮาก็กำลังเริ่มกวนมะม่วงแล้วนี่น้ำฝนเป็นคน เป็นคนกวน <laughs>
เปิดเจอแต่วิธีลาเลยพี่น้อง
ลีลากวนแน่นอนวะ <laughs> บาดนี้แหละหมอสิความเนาะ <laughs> เต้นกวนเต้นกวนหมกม่วงเพิ่นว่า หลังจากเฮาปอกเปลือกแล้วแล้วเนาะเฮาขูดเอาแต่เนื้อมันแล้วเฮาก็เอามาค้างใส่เตาถ่านเนาะนี่จุเฮาก็เอาเตาถ่านมาตั้งอยู่หน้าเฮือนนี่แหละเนาะให้น้ำฝนเป็นคนคน เอออ้าโอ้มันเต้นได้นะมันเต้นได้พี่น้องเอ้ย
มันเดือดพี่น้อง
มันพองออกเออ เฮาก็คนมันเนาะหลังจากนี่มันพ่นแล้วเฮาก็สิเริ่มใส่น้ำตาลใส่มะพร้าวแล้วก็คนจนมันแขนได้ที่พู้นเลยพี่น้องแขนพอประมาณซ้ำเฮาตัวกินได้เนาะก็ถือว่าแล้ว แต่ตามเบิ่งนี่ก็คือสิใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเนาะ คือสิแล้วหวังว่าผู้ที่คนก็คือสิปวดแขนหลายเติบเลยพี่น้อง
ได้เดี๋ยวน้องซอยพี่น้องพี่น้อง
ใช่
ได้
มีผู้ซอยบ่
สวานพี่น้อง
ไผสิซอยน่ะ
สวาน
ผู้สวานก็ยังเซลฟี่อยู่พุ่นอยู่ผู้เพิ่นได้สิเป็นมาเป็นผู้ซอยอันน้ำพ้นพากันอัน
มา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 
กวนหมกม่วง
ตืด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  คนงาม คนนะก่อนหมกม่วงมันถึงแสบพี่น้องเลย
คนงามกวนต้องแซ่บ
มีอะไร
<laughs> มีลีลาแน่บ่
มันเตะใจ
<laughs> กวนหมกม่วงก็ต้องมีลีลาแน่บ่แอวอ่อนแน่บ่ <laughs> อีเพิงเอ้ย
ยืนห่างๆเนาะมันจิเตะใจ ที่สวานต่อไปที่สวานสวาน มาคนต่อจ้ะนะ ถ้ากวดแค้นจะได้นะ หาเบิงสมาชิกเอ้ยไป สมาชิกแลนด์ พี่น้องที่สวานมาแล้ว
นี่คนต่อไปผู้ซอยผู้ซอยน้ำพ้นมือนี่คือสีแสบอยู่ดอกนะมีแต่ผู้สาวซ้ำหน่อยเป็นคนคน
น้ำฝนน่ะ
เป็นคนกวนหมกม่วงอ่ะ
โสดได้พี่น้องหมู่น้ำฝนน่ะน้ำฝนมีแฟนแล้ว
<laughs> ย่า งามขนาดนี้บ่มีสิเหลือนะพี่น้อง น้ำพ้นก็ติ้งตองไปสั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ ไปนี่ไพ่เฮาได้ที่เลยพี่น้องมะม่วงก็ปวดตุ๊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 ไปก็ดอนสิใส่น้ำตาลลงไปซี่เมืองวังกี้นี่มะม่วงเฮามันก็ออกหวานๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเป็นมะม่วงที่ว่ามันสุกคักเนาะบ่แม่นมะม่วงที่เฮาซั่นมันหวานแล้วเฮาก็สิใส่น้ำตาลโลนึงไปก่อนค่ะว่ามันยังออกส้มๆเนาะเฮาก็สิเติมน้ำตาลอีกใส่น้ำตาลโลนึงไปก่อนพี่น้อง ใส่หลายหลายอย่างมันหวานเกินไป
เดี๋ยวนี้อยู่ไฮโฟ
อ้าว เดี๋ยวใส่ใส่บ่เบิดแต่ยังน้อยหนึ่ง
สวานได้คนกวนออกม่วงวันนี้ แสบนะ คนโสดกวนม่วง ว้าวมันว่า
มะพร้าวพี่น้อง มะพร้าวอยู่ในนี้มีสองหน่วยแต่เบิ่งเบิ่งตัวจริงว่าสิใส่เบิดหรือบ่ใส่ถ้าเฮาสิใส่แบบมันเกินไปหลายก็ย้านมันรสชาติของมะม่วงมันเบิดหั้นนะพี่น้องมันสิบ่แซ่บเนาะให้ออกแบบอมส้มๆหน่อยหนึง กวนมะม่วงเนาะ เดี๋ยวใส่สนิทมันก่อนเนาะอ่า
คนต่อสบาน
นี่ป้าไปก่อน เดี๋ยวเฮาซีมซีมมันก่อนถ้าเฮาสิใส่หวานใส่มันเกินไปหลายมันก็สิมะม่วงมันสิเบิดรสชาติมันสิบ่แซ่บ อ่ะคนเปลี่ยนบาดนึง ต้องคนตลอดได้มันนี่เฮาเริ่มใส่อันนี้แหละ
คนสวนมะกรูดมะม่วงแสบพี่น้องเอ้ย
ประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงพุ่นแหละจึงสิได้ค่ะติดตามนำกันได้พี่น้องว่า มันสุกมันสิหน้าตาได้ไดเนาะ สิเป็นตะกินอยู่บ่ ตอนนี้ยังเหลืองๆอยู่มันยังบ่ได้ที่
อ้าวเหลืองหลายพี่น้อง แน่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 
อ่า หลังจากเฮากวนมะม่วงผ่านไปอ่ะชั่วโมงครึ่งพี่น้องเด้หน้าตามันก็ออกมาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสิให้น้ำพ้นซีมให้เบิ่งได้อพี่น้องว่ารสชาติมันสิออกมาเป็นแนวใดเนาะสิแซ่บอยู่บ่หรือบ่แซ่บก็ให้ เจ้าของหันผู้เพิ่นกวนซีมให้เบิ่งพี่น้อง
พี่น้องแซ่บแซ่บออกหวานๆหน่อยนะพี่หนึ่งเนาะ ออกผสมนิดหนึ่งแล้วมีรสบักม่วงพี่น้อง แซ่บ จำเขาย่ำเสาผู้นี่แซ่บเลยพี่น้อง
นี่เนาะหน้าตาของมัน
นี่พี่น้อง
ออกไผ่ใหม่น้อยหนึงพี่น้องก้นหม้อดำ
บ่ใหม่พี่น้องบ่ได้ใหม่พี่น้องบ่ได้ใหม่ขาวๆพี่น้องเดี๋ยวขาวๆ
หน้าตามันเลยพี่น้องเป็นตาแสบอยู่ได้เฮาเฮากวนไปกะสิได้อยู่ประมาณโลครึ่งนี่แหละ
ขาวอยู่พี่น้อง ขาวอยู่ แมนกระตาหนึ่งเนาะ
แม่นกะสิได้ประมาณโลนึงโลครึ่ง
ตาหนึ่ง
เฮาใส่น้ำตาลถุงหนึงเนาะแล้วก็มะพร้าว น้ำตาลโลนึงมะพร้าวสามมะพร้าวสองหน่วยพี่น้องบ่แม่นสามหน่วยสะดอนเว้าผิดเด้อมะพร้าวสองหน่วยน้ำตาลโลนึงเนาะอ้าวน้ำพ้นลาคลิปแน่
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องท็อปทินสวัสดีนะพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำพ้นกับสะดอนในเด้อพี่น้องเด้อพอมีแห่งใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพอได้อยู่นำกันไปนานๆแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องหมู่ทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดมาในทุกๆคลิปเนาะลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีน้ำพ้นอ่า
บ๊ายบาย